ห้าราศี สิบสาม เมษายน ดาวอาทิตย์มหาอุด เตรียมตัวรับข่าวดี ตั้งแต่วันมหาสงกรานต์เป็นต้นไป ในวันมหาสงกรานต์ สิบสาม เมษายนนี้ ถือว่าเป็นวันที่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เหตุเพราะว่ามหาสงกรานต์เป็นวันที่ดาวอาทิตย์โยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษ ซึ่งเป็นราศีเมษถือว่าเป็นแรกในจักรราศี และการที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษจะทำให้ตำแหน่งดีมากๆ อย่างมหาอุด ดาวอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งมหาอุดรอบนี้จะส่งผลทำให้ดวงชะตาห้าราศีมีความสำเร็จใหญ่ๆ มีข่าวดีเข้ามา ราศีที่ดวงดีจะมีราศีอะไรบ้าง ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ ห้าราศีเตรียมตัวรับข่าวดีตั้งแต่วันมหาสงกรานต์เป็นต้นไป ได้แก่ ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ชาวราศีสิงห์ถือว่าเป็นราศีที่น่าจับตามองมากๆในช่วงที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้าย เพราะว่าดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์ การที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายในครั้งนี้ก็จะส่งผลกับดวงชะตาของคุณโดยตรง ถือว่าเป็นผลดีมากๆสำหรับการที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้าย เพราะช่วงที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์เจออุปสรรคมาเยอะ พอดาวอาทิตย์ย้ายปุ๊บ อุปสรรคที่มีก็คลี่คลาย และความสำเร็จสมหวังและความร่ำรวยก็เข้ามาแทนที่ ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม ชาวราศีเมษถือว่าเป็นราศีเจ้าภาพในงานนี้เลยก็ว่าได้ เพราะเป็นราศีที่ได้รับผลโดยตรง เนื่องจากดาวอาทิตย์ยกย้ายเข้าราศีเมษ ลำพังแค่ดาวอาทิตย์ก็หนุนดวงปังสุดๆแล้ว แต่ในรอบนี้ถือว่าดวงดีแบบ special พิเศษใส่ไข่ เพราะในดวงของชาวราศีเมษมีทั้งดาวอาทิตย์และดาวพฤหัสบดีทับดวงชะตา ส่งผลทำให้เกิดความสำเร็จสมหวังในชีวิตอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องหน้าที่การงานที่มีโอกาสเจริญก้าวหน้าได้เลื่อนขั้น ถ้าทำธุรกิจจะมีโอกาสขยับขยาย ยอดขายเพิ่มขึ้น ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคม ชาวราศีธนูนับวันรอได้เลย หลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้าย ได้ตำแหน่งดีมากๆ อย่างมหาอุด ก็ส่งผลทำให้ชีวิตของชาวราศีธนูดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง หนทางชีวิตราบรื่น ทำอะไรก็ดีไม่ค่อยติดขัดเหมือนช่วงที่ผ่านมา ชาวราศีธนูไม่จำเป็นต้องใช้พลังงานมากๆ เพื่อให้ประสบความสำเร็จอีกต่อไป อุปสรรคปัญหาที่เคยขัดขวาง ขวางความสำเร็จของคุณก็จะลดน้อยลงมาก ถ้าจะติดต่องานเสนองานสอบแข่งขันใดๆในช่วงนี้จะได้ผลตอบรับที่ดีมากๆ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรหลังจากดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายตำแหน่งเข้าสู่ราศีใหม่แล้ว โดยรวมดวงชะตาของชาวราศีมังกรจะมีความสำเร็จเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในเรื่องของการงานธุรกิจการค้าก็ถือว่าไปได้สวย ความสำเร็จค่อยๆมาทีละอย่าง แม้ว่าชาวราศีมังกรจะต้องเหน็ดเหนื่อยและลุยงานทำทุกอย่างด้วยตนเอง คุณจะหวังพึ่งใครไม่ได้เลย เพราะดวงของคุณเกิดมาเพื่อเป็นที่พึ่งให้คนอื่นคุณเลยพึ่งคนอื่นได้ไม่เต็มที่ แต่อย่าน้อยใจไป เพราะคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ดวงชะตาชาวราศีกรกฎ เป็นราศีที่มาแบบเงียบๆ แต่ความสำเร็จเพียบ โดยเฉพาะความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน ไม่ว่าคุณจะทำงานแนวไหน จะเป็นเบื้องหน้า เบื้องหลัง หรือเป็นงานประเภทใดก็ตาม ก็จะได้รับผลสำเร็จในเรื่องของงานทั่วหน้าอย่างแน่นอน หลังจากดาวอาทิตย์ย้าย การงานของชาวราศีกรกฎจะลงตัวมากขึ้น และมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ต่อจากนี้จะมีแต่เรื่องน่ายินดีเข้ามาให้คุณได้ชื่นใจอย่างแน่นอน หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ